เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลายอาตมาอยู่ที่มหาวิหารพุทธปรินิพพาน ช่วงพลบค่ำนะ ดอกต้นกัดลิ้นเต็มเลยแล้วก็ตะวัน ก็ใกล้ๆจะตกดินแล้ว แต่ว่าการทำงานของครูบโตยังทำงานอยู่ด้านนี้ ครูบโตกับตู้เชื่อมนะ ทำงานอยู่ด้านนี้ครูบโตอยู่บนนี้ แล้วก็ด้านนี้กำลังเทปูนกันอยู่ เราจะเห็นตานีแม่ชีวิริยธรา แสงดาวกองสันเทีย แม่ชีคุตกิตาแม่ชีสังฆมิตา แม่ชี จินตามยา จิราปุญญา พ่อประสิทธิ์แม่ลิ้นทองหลานแป้งน้อมน้อม ชนิการหวังชินกลาง หลายคนหลายท่านนะอยู่บริเวณนี้ ทำงานอยู่บริเวณนี้อย่างขมักเขม้นแล้วยังมีหลานฮอต สามเณรประดุกสามเณรภูเบศ แม่ชีนรินทาขนหินกับแม่ชีสันตกายา นี่จะเห็นหน้างานเป็นแบบนี้นะ วันนี้ไฟก็ดับทั้งวันดับบ้างติดบ้าง หยุดบ้างทำงานบ้างนะ ด้านนี้ก็เห็น ครูบา ขวัญหรือว่าครูบา กัลยาจิตโต กับหลวงพ่อชุ่มบุญนะ สร้างบารมีกันจริงๆทั้งสองท่านนะ อันนี้เป็นหน้างานบริเวณที่เรามองเห็นนี้ส่วนหน้าโม่ครูบาเจือ ครูบาเจืออยู่หน้าโม่นะ แล้วก็มี พรทิพย์เหล็กดีถวายแรงตั้งแต่เช้าเลยนะ ทำงานอยู่บริเวณนั้นนะ ก็ตามภาพให้เห็นนี้นะ ทั้งเข็นทั้งเท ทั้งขนขึ้นมานะ ส่วนด้านนี้จะเห็นกมลชนกมิตรสูงเนิน มาช่วยครูบโตอยู่ด้านนี้ส่วนด้านล่างเสือช้างไทยกำลังแต่งกำลังปั้นอยู่คู่กับผาหนูนะ เป็นหน้างานที่ถวายแรงถวายงานกัน ทุกคนถวายแรงถวายงาน ทำงานถวายแรงให้กับวัดเต็มกำลังความสามารถ ตามภาพที่เห็นนี่แหละนะ แต่พระอาจารย์จะเห็นอยู่ด้านบนด้านล่างไปที่ก็ส่งปูนและโม่ปูนพระอาจารย์ไม่ได้เห็นด้านนั้นนะ แต่ก็พอคะเนได้บ้างว่ามีใครก็ยังมีสิริมาจันทเขตอีกคนนึง ถวายแรงถวายงานเช่นเดียวกันนะ ส่วนแม่สานิศักดาก็ทำความสะอาดรอบๆบริเวณพระธาตุจอมผา ละทุกคนมีกำลังกายกำลังใจเมื่อมาที่นี่ มีพระอาจารย์พาสร้างพาทำ ก็มีกำลังกายกำลังใจที่จะสรรสร้างคุณงามความดีกัน โดยเป็นการถวายแรงสามัคคีร่วมกันทำร่วมกันสร้างให้สำเร็จประโยชน์ ทำให้สำเร็จผลและเป็นคุณงามความดีเกิดขึ้นกับตัวของเราในแต่ละวันละวัน อันนี้ตามแบบตามภาพนี้นะให้เราได้เห็น ว่าเรานี้เราทำอะไรกันอยู่ ตอนนี้ยังไม่ถึงเสี้ยวถึงครึ่งอะไรเลยในการที่เราเทมานี้นะ มีการผูกลวดมัดเหล็กไล่ตามไปด้วยเพราะว่า บางส่วนผูกเราเทเสร็จแล้วก็ต้องปิดและขยับขึ้นมาเทด้านบน เราเปิดลวดเพื่อจะเทด้านล่างให้ได้ง่ายเพราะว่าถ้าเทจากด้านบนเลย ปูนอาจจะไหลไปไม่ถึงนะ อันนี้เราตั้งหน้าตั้งตาทำงานกันแบบนี้มา โดยตลอดแล้วก็จะค่ำมืดขนาดไหนเราก็ทำการทำงาน วันนี้ก็มีหลายคนมาช่วยกันกลับไปแล้ววิเชียรเฮาบ้านอ้วนอย่างนี้นะ หรือว่านะ คุณตู่รัชดาวันรัตนศรีและก็สมศรีทองรักนะ คุณสมานธรรมนะอย่างนี้ก็กลับไปกันแล้วนะ ตอนนี้กมลชนกเริ่มจะ สีรองพื้นไปเสร็จแล้วเริ่มจะใช้สีจริงบางส่วนทาไปก่อน ตามภาพนี่จะเป็นสีแบบนี้ เสิร์ชช้างไทยไปซื้อเมื่อเช้านี้นะให้ตังไป 3,000 บาท <laughs> ซื้อสีขึ้นมาเพื่อจะทำงาน เสิร์ชช้างไทยก็ถวายแรงวันนี้ก็ นั่งร้านพาพลิกคว่ำด้วย <laughs> เห็นไหมล่ะนั่งร้านต้องระมัดระวังจริงๆนะ เพราะว่าการทำงานหน้าการหน้างานพระอาจารย์ก็เป็นห่วงลูกศิษย์เหลือเกิน ถวายแรงถวายงานก็ต้องระมัดระวัง เอาละ ครูบาโตเชื่อมเสร็จแล้วกันสนิมทาแล้ว ไอ้มันจะอยู่หรือไม่อยู่มันอยู่กับกันสนิมนี่แหละตัวสำคัญเพราะเป็นตัวยึดเหนี่ยวกับพื้นเดิมของมันคือเหล็ก แล้วก็ต่อด้วยสีจริงที่เป็นสีน้ำมันนี่แหละ กมลชนกเริ่มทาแล้วนะ ก่อนที่เราจะขึ้นไปเราขึ้นไปเยอะแล้วล่ะเราก็ต้องตามขึ้นไปทำข้างบนให้ทำให้เป็นไม้ไผ่ให้หมด มันก็ยากอยู่นะ แต่ถ้าทำจากข้างล่างขึ้นไปเขาบอกว่ามันง่ายกว่า เราก็เลยเปลี่ยนวิธี ทำจากข้างล่างรอสิทธิ์สายแข็งหรือว่าเชิงช่าง เราทำสีไว้รอแล้วก็เชิงช่างมาแล้วก็ลุยเลยนะ ก็รออยู่นี่นะยังรออยู่นะตั้งตารอกันอยู่นะ รอเขาขึ้นมาแล้วก็ได้ลุยกันเลย อันนี้ปูนดูสิเขาส่งปูนอ้อมประเทศ <laughs> อ้อมมาทางนี้อ้อมมาทางโน้นอ้อมมาฝั่งนี้เทฝั่งนี้นะ เขาก็ใช้เรี่ยวใช้แรงกันเยอะจริงๆนี่คือบรรดาลูกศิษย์ลูกหาที่ถวายแรงกัน ช่วยกัน ในหน้างานตรงนี้นะให้สำเร็จผลสำเร็จประโยชน์ ก็ช้อนสังรำอีกคนนึงนะ ก็ช้อนก็ดูเรื่องอิฐมวลเบาส่งให้กับทีมช่างนู้นนะ ก็ถวายแรงกันทั้งวันเลยทีเดียวเหมือนกันนะ ส่วนต้อยสมานรู้สึกว่าจะมีภาระหน้าที่ หลายวันแล้วนะก็งานส่วนตัวยังไม่สำเร็จก็ยังไม่ได้ขึ้นมา แต่อย่างไรเสียเราก็หยุดไม่ได้อยู่ดี แม้คนนั้นจะไม่ได้มาวิศวกรไม่ได้มาต้อยสมานไม่ได้มา งานของเราก็ต้องปรับงานของเราให้สำเร็จ หมายความว่าเราก็ยังต้องเดินหน้าต่อไปในการทำงานของเรา มีพระอาจารย์อยู่หนึ่งคน ก็ต้องพาทำไปต่อให้จงได้เหมือนกันกับลูกศิษย์ที่มีอยู่นี่ตามจำนวนที่เรามีอยู่ว่ามีเท่าไหร่เท่าไหร่เราก็ อดทนทำกันไปเท่านั้นเท่านั้นเหมือนกันนะ อันนี้มีหน้างานตามภาพที่เห็นนี้นะ ก็ช่วยกันจริงๆแล้วก็ อยากให้บริเวณตรงนี้สำเร็จนะ เขามีน้ำยากันซึมไหมน้ำยากันซึมใส่ไหมที่เทน่ะ ใส่ใช่ไหมโอเค <laughs> ขออภัยด้วย <laughs> ที่ต้องตะโกนถามว่าเพราะมันเป็นหลังคาที่เป็นปูนที่เราเทนี่ มันต้องมีน้ำยากันซึมเราไม่ต้องมีแบบเราใช้ตาข่ายปิดแล้วเทก็เป็นลอดตาข่ายเข้าไปอยู่เป็นตาข่ายที่เราซื้อกันมาเรียกว่าตาข่าย หกเหลี่ยมจีนนะ เราจะนำตาข่ายนี้มาปั้นด้วยมาทำแบบนี้ด้วย ซึ่งม้วนหนึ่งก็870 บาท ตอนนี้ตาข่ายของเรา ที่เราซื้อมา ก็ประมาณสัก30ม้วนแล้วกระมัง เราก็ต้องใช้ตาข่ายเยอะต่อไปอีกนะก็ร่วมบุญร่วมส่วนเรื่องตาข่ายได้เราใช้ประมาณ100ม้วน เราก็ยัง สาธุสาธุสาธุนะก็รายงานมาว่าใส่น้ำยากันซึมอยู่นะ เสียงแสงดาวดังลั่นเชียวนะ เพราะว่าต้องออกแรงกันเยอะๆเลยนะแล้วก็มีหลานเปาหลานแม่ต้องอยู่ด้วยมั้งเห็นตัวอ้วนๆมา ก็เรียกกันมาช่วยนะมีใครๆพอจะช่วยกันได้ ก็ช่วยกันแหละนะอันนี้ก็ด้านนี้ก็ด้านนี้ ด้านนี้ก็ทำด้านนี้กมลชนกเสิร์ชก็ปั้นอยู่ด้านล่างกับผาหนู ส่วนกุบโตก็กำลังประกอบเครื่อง เพราะว่าไฟเฟสหนึ่งมันดับไป ก็ทำให้ไฟของเรายังไม่พร้อมในตอนนี้แต่ว่าเหลือเฟสหนึ่งก็พอได้โม้ปูนอยู่นะ ตามภาพเลยนะเห็นว่าพระอาทิตย์กำลังจะตกดิน แต่ว่าทุกคนก็ทำงานกันต่อไปแม่ชีอะไรกันบ้างข้างด้านล่างแม่ชีคันติกา มาเพิ่มมาเติมก็น่าจะมากันหมดแล้วมั้งจารุธรรมา ทุกๆคนก็คงมาถวายแรงถวาย กำลังกันหมดทุกๆคนนะ ดูเขาส่งลอดกันขึ้นมา หลายคนก็คงปวดเมื่อยแขน ไม่ใช่น้อยๆนะ บริเวณนี้จะใช้ปูน <laughs> เวลาจะพูดนะ จะตั้งใจว่าจะพูดว่าจะใช้นะจะซ้ายมันว่า <laughs> โอ้คนยโสธรมันก็เป็นคนยโสธรอยู่วันยังค่ำนั่นแหละ มาปรับเปลี่ยนไปยังไงมันก็เป็นอย่างเดิมมันนั่นแหละเนาะ เอาฟังกันไปก็แล้วกันนะ อันนี้คือ หน้างานที่เราทำงานกันอยู่ตรงนี้เรียกว่า เขาเรียกว่าซุ้มบัวตูมหน้าบันทางออก ของมหาวิหารพุทธปรินิพพานนี่เทเป็นหลังคานะ เทเสร็จแล้วก็ปั้นเป็นก้อนหิน <laughs> เทเสร็จแล้วก็ปั้นเป็นก้อนหินนะ เทเสร็จแล้วก็ปั้นเป็นก้อนหินนะก็จะดูแบบไม่มีหลังคาเลยหรอกปั้นเป็นก้อนหินไปเลย ทุกอย่างที่เรามองเห็นนี่โดโดเดเดจะถูกปั้นเป็นหินหมดนะ และทีมปั้นก็อยู่ที่ไหนก็แม่ชีแม่ขาวพระเณรแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหานี่แหละ แล้วก็มีช่างแดงแล้วก็เสือช้างไทยคอยดูอยู่ตรงนี้ พ่อประสิทธิ์ก็มากันทุกวันระยะนี้พ่อประสิทธิ์นี่เขาขาย ข้าวจี่นะขายข้าวจี่ในตลาดนัดนะ ตอนนี้เศรษฐกิจและการทำมาหากินก็ไม่สะดวกก็มาวัดกัน มาช่วยพระอาจารย์มาถวายเรี่ยวถวายแรงกัน สรรสร้างคุณงามความดีกัน ดูการยกทีละถังที่เป็นปูนมันก็หนักโขอยู่ถ้าข้อแขนไม่ดีอย่างที่หลวงพ่อชุ่มบุญธรรมนั้น ถ้ากำลังไม่ดีทำไม่ได้นะ ต้องกำลังดีๆต้องแข็งแรงพ่อชุ่มบุญแข็งแรงมากนะ ดูเทปูนเข้าไปแล้วก็ จับถังกระแทกกระแทกให้ปูนร่วงเข้าไปนะข้างในนั้น คือต้องแข็งแรงเลยแหละนะ นี่คืออัปเดตการ สร้างมหาวิหารพุทธปรินิพพานวันนี้ 4 มิถุนายน พุทธศักราช 2564 ช่วงเย็นๆตะวันตกดินพอดีพอดี เราเทปูน หลังคา บัวหน้าบัน ของมหาวิหารพุทธปรินิพพานด้านทางออก คือด้านทิศเหนือของ มหาวิหารพุทธปรินิพพานนี่คืออัปเดตและจารึกเอาไว้ในวันนี้ รายชื่อรายนามท่านใดตกหล่นซึ่งอยู่ด้านในนั้นพระอาจารย์ไม่เห็นขออภัยเป็นอย่างยิ่งด้วย สาธุกับทุกท่านอนุโมทนากับทุกๆคน นี่คือการทำงานในช่วงค่ำวันนี้ขอเจริญพร